โตโน่โพสต์ล่าสุดแห่ตีความหมายหลังลือหนักมาก ณิชา ให้โอกาส โตโน่โพสต์ภาพมุมสูงจากเครื่องบินหลังมีข่าวลือเต็มโซเชียลณิชาให้โอกาสอีกครั้ง ต้องบอกว่าในห้วงช่วงเวลานี้ชาวเน็ตและแฟนคลับที่ติดตามประเด็นข่าววงการบันเทิงที่ร้อนแรงที่สุดคงหนีไม่พ้นประเด็นของ tono pakin ปมนอกใจแฟนสาวนิชาณัฐนิชาเรียกว่าเป็นข่าวดราม่าที่สื่อทุกสำนักรายการกันในทุกมุมเรื่องจริงๆรวมถึงมุมความสัมพันธ์โตโน่ นิชาจะมีการ return รักกันอีกหรือไม่หลังจากที่โตโน่ประกาศกลางคอนเสิร์ตจะไปง้อนิชาพร้อมกับบอกว่าจะลองอีกสักทีสูงยังไงก็จะลอง และในข่าวลือที่ออกมาเป็นระลอกในตอนนี้มีการพูดอ้างอิงจากวงในว่านิชาให้โอกาสโตโน่ซึ่งเรื่องนี้เท็จจริงอย่างไรต้องรอให้นิชาออกมาเปิดใจเอง 25 เมษายนนี้เธอจะได้เจอกับสื่อทุกสำนักครั้งแรก แต่ล่าสุดหลังมีข่าวลือออกมาในทำนองดังกล่าวใน IG Story ของโตโน่ได้ลงภาพมุมสูงจากบนเครื่องบินเป็นแสงสว่างยามค่ำคืนพร้อมกับติดแท็กถึง THEDUST Official ก็ไม่รู้ว่าภาพดังกล่าวจะสื่อถึงอะไรและมีความหมายเช่นไรกันแต่ที่แน่ๆเป็นภาพที่สวยแสงสวยมาก